สาม
ครับสาธุสาธุสาธุ
แปดเจ็ดสาม
สอง
ครับสา
สอง
ครับสา
ที่ตัวใช่ไหม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตามปู่นะครับ ปู่ เขาพระวิหารนะครับ มาจากเขาพระวิหารนะครับ ฝันว่าเจ้าที่นี่ไปบอกให้มาที่นี่นะ มาที่นี่นะครับ มาขอเลขที่นี่นะครับ คุณผู้ชมจะได้เลขตัวไหนอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าบางครั้งบางช่วงอาจจะมีรูปถ่ายพระเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดจะพยายามไม่ถ่ายให้เห็นหน้าพระนะครับ มีหลวงปู่มาจากเขาพระวิหารนะครับ คุณผู้ชมได้ทราบข่าวว่าตาซีนะครับ หรือเจ้าที่หลักกิโลนะครับ ไปนิมนต์หลวงปู่มาจาก
แปดเจ็ดสาม
ครับสาธุสาธุสาธุ
แปดเจ็ดสาม สองตัวนะปู่ แปดเจ็ดสาม
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
ครับสา
สาธุเจ็ด
ธุ
เจ็ดสอง
สอง
ครับสา
ที่ตัวใช่ไหมที่ปาติ เก็บมั่ง
เก็บมั่งเด้ออันไหนถวายเสร็จแล้วก็เก็บมั่งมันรก
เก็บวันต่อวันปู่จะให้โชค
ครับ
พวกเอง
ครับ
เก็บมั่งนะ
ครับ
ลูกๆนะ
ครับ
ปู่มองดูทุกวันนะ
ครับ
จ้า
ว่างเก็บนะ
ครับ
ว่างเก็บนะ
ครับผม
ปู่มองดูทุกวันนะ
ครับ วันนี้ปู่ให้ทีเด็ดแล้วเนาะ
ให้ไปแล้วพระอาจารย์มากายให้ไปแล้ว
ครับ
พระอาจารย์มากายให้ไปแล้วเมื่อคืนไปหาเมื่อคืนไปหาพระอาจารย์เมื่อคืนไปหา
ครับ ครับ ครับ
เมื่อคืนไปหามาแล้วพระอาจารย์มาแล้ว
ครับ ครับ
มนต์
เป็นหนึ่งในในพระอาจารย์เจอมา
ปู่เพิ่นบอก
ครับ
ครับผม
ไปตัวนี้ล่ะ
แต่ต้นนี้เนาะ
อ๋อครับ
มันนี่ตามจริงที่พระอาจารย์เคยเฮ็ดอยู่ไสก็แล้วแต่เพิ่นจะให้สองตัวล่างสองตัวก่อนแต่อยู่นี่เพิ่นให้สามตัวบนก่อน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับ
แล้วค่อยมาให้สองตัวล่าง
ครับ
มันก็หมายถึงว่าเลขตัวนี้มันก็อยู่ สื่อถึงบนถึงล่างอ่ะนะ
ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
เออแต่พระอาจารย์เคยเฮ็ด แต่เคยเฮ็ดเลขมาอยู่ไสก็แล้วแต่ต้องต้องต้องจังซี่ก่อน
ต้องล่างก่อน
เออค่อยมาให้สามตัว
อืม
แต่อยู่นี่ท่านปู่แล้วให้ก่อน
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่มันหกแล้วแนมเบิ่งกันว่างก็เก็บใส่ถั่วใส่ถุงหาถังขยะแล้วก็จุดเผาให้มันสะอาด
ครับผม
พอคนเวลาคนมา หลายๆเขาก็บ่ทันเก็บเวลาแต่ถวายอย่างละมือให้เอาออกนะ
ครับผมครับครับ
ว่ามันปนกันเลยแล้ว
ครับ เรามองเดี๋ยวจะดังดังแห้งก่อนดังแห้ง
ทาง อยู่อยู่นี่ให้สามัคคีกันให้สามัคคีกันคนรวยจะมาซื้อที่อยู่นี่ให้สิตั้ง วิหารใหญ่ให้เรา
ครับสาธุ
สิถือข้างนี้แล้วนี่
อืม
มานี่นี่
ครับ
อืมคนรวยเขาจะเนี่ยเขาได้โชคได้ลาภนะเพิ่นเขาบ่ เขาเพียงแต่ว่าเขาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเขาจะเข้ามาคุยกับเจ้าของนาเอง
ครับ
ด้ามงานหนึ่งไร่หนึ่งเนี่ยเขาจะเฮ็ดให้มัน ได้กว้างไปอีกนะ
ครับผมครับ
เขาจะเฮ็ดให้กว้าง
แล้วว่าจิเลื่อนศาลพระภูมิไปทางหลังได้บ่ครับ
อืม ได้การเลื่อนศาลพระภูมิบ่ว่าจะมีวิชาอาคมหรือบ่มีวิชาอาคม ให้จุดธูปสิบหกดอก
สิบหกดอก
บอกเบื้องบนก่อนมานี่ก็มาจุดธูปเก้าดอก
ครับ
แล้วก็เว้นอีกดอกหนึ่งปักข้างๆเก้าดอกเป็นดอกที่สิบบอกดวงวิญญาณเพิ่นว่าจะขอย้ายปู่เขาไปอีกมันแคบ
ครับ
รถสัญจรไปมา
ครับผม
บ่เป็นหยัง
เอาเป็นอย่างเนาะปูเนาะครับว่างหมากว่างปูเนาะขันหาขันแปดเนาะ
เออ ขันหาขันแปด อย่าผู้ใดมาก็แล้วแต่อย่าแต่งขันหามาบอกเพิ่นเพราะว่าขันหาธาตุของเพิ่นมันจะอ่อน
อืม
ธาตุของเพิ่นมันจะอ่อนเลขมันจะเพี้ยน
ครับ
เลขเพี้ยนก็จะโทษเพิ่น
ครับ
ของที่มันจะครบเลยขันหาขันแปดกันเฮ็ดตัวนี้ก็เฮ็ด
บายสีมาเลย
ใบสีหา
ครับ
หาอยู่ข้างล่างแปดอยู่ข้างเทิงมันจะเป็นสองสันแม่นบ่
อ๋อขันดอกเด้งนี่เนาะครับ
อืม
ครับ
มื้อนี้การไหว้ไหว้ไหว้สีให้คนรับอุปถากเล่าให้เป็นผู้หญิงที่เก่งไหว้สีเป็นสุดหมายสมมุติว่าคนรวยเขาถือเลขเขามาให้ซื้อหยังมาให้กันเป็นซองมาให้ กับผู้ที่คุ้มอยู่นี่ก็แบ่งให้เรานำค่าบายสี
ครับ
อืมเขาวัดนำ
ครับ
จังซี้
ครับ
เจ้าที่ไปบอกกับปู่
อืม
ไปนำปูมา
ไปนำปู่มาดิ
ไปหาปู่
เพิ่น มาเมื่อคืนนี่บ่ปู่จังได๋กะ
ไปหาปู่เมื่อคืนปู่บ่เคยมาดอกก็บ่เคยเห็นดอก หนึ่งส่วนมากจะจะบ่เคยไปหม้องหันหม้องนี้นะส่วนมาก
ครับ
จ้ะ
อันนี้เพิ่นไปม่นต์มันก็ดลจิตดลใจมาที่แรกก็จะออกมาอำเภอซื่อๆออกมาอำเภอเพราะว่าญาติบ่มีรถมามันพอดีโยมเอื้อยเพิ่นว่างก็เลยได้มากัน
ครับ
อืม
วันนี้แหละปูเขา
ไปมนต์มาก็ได้มาพอดีเลยนะปู่
อืมมามันก็มันก็ตรงตรงกับเลขเพิ่นแน่อยู่
เป็นกระโหลกกระเหล็กผมที่นี่
แต่ แต่ของเพิ่นมันไปอยู่ทางหลังแปดเจ็ด
อยู่ข้างหลังเนาะ
มาอยู่ทางหลังแต่ตัวนี้อยู่ทางหน้า
ที่ของผม
ว่า
ที่ของผมนี่ ดูมันสีคือกันบอกของผมนี่
เออเออ
มาตรงกัน
มันมันก็ถือว่าต้องการกั้นขึ้นกันลง
ครับอืมครับนี่ของผมให้
เออคือผ่านผ่าน
ผมให้สิบแปดงวดนี่แหละงวดที่สิบเก้านี่ครับ
ว่า เลขตัวนี้พระอาจารย์มักมาสามงวดแล้วงวดนี้งวดงวดที่สาม ตั้งบ่ออกบ่ออกก็เกือบบัดบัดตอนเฮาบ่มาเข้าหาเจ็ดเจ็ดห้าพัดออกดีเนาะ
ครับ
ครับ
นี่ผมก้มไว้นี่
เลขห้าเจ็ดนี้พวกเฮาอยู่ตอนนี้
นี่ผมก้มไว้นี่ ที่โต๊ะที่ผมเต็งไว้
ตะกี้พระอาจารย์จะล่มเจ้ามือให้เบิด ในเขต
อืม อืม
นี่มานี่พอดี มันประมาทโพด
อืม
เขาเอาของไปแก้
อืม
เขาเขาเอาบักสมหม้อกับบักขามป้อมใส่กระสอบ
โอ
อืม้
ไปไปถวายอยู่วัดแต่บ่ได้รับดอกบอกว่าเอาไปไว้ศาลา ว่าแต่ว่าแต่มันเป็นข้าวสาร
อืม
เขาเอาเข็ดเอออย่าให้เขาเอาบักสมหม้อเข้ามาเด้อ
ครับ
มันจะจืด
อืม
ปู่
เลขมันจะจืดบักสมหม้อกับบักขามป้อมเนี่ยห้ามเลยเลขของใดก็แล้วแต่อาจารย์ใดก็แล้วแต่
อ๋อ
เฮาต้องเบิ่งซอยกันเพราะว่าเฮาซื้อเพื่อ เพื่อได้ใช้ไปแต่ละมื้อแม่นบ่
ครับ
เขามันเจ้ามือคนที่ขายเนี่ยเขาตัวว่าหลอกเขาซื้อเองเขาเด้อ
ครับ
เขาสลาดได้ได้ถึงเปอร์เซ็นต์ได้ถึงอันนี้
เพิ่นเน้นเลยบอกปูเน้นเน้นตัวนี้เนาะ
แน่น
เน้นตัวนี้อะปู่
พระอาจารย์ถามในจิตอีกว่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เพิ่นว่าบ่
ครับตัวนี้แล้วตัวนี้เดี๋ยวยัง
ตัวนี้ยังคือเก่า
คือเก่าเนาะ
ตัวนี้จะมา
เจ็ดเจ็ดสองนี่มีโอกาสไหมปู่เจ็ดสองตัวกับเป็น
เจ็ดสองมีโอกาสมาก
เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสามมีโอกาสมาก
อ๋อ
แล้วผมก็จะได้ได้
จะซื้อเลขให้กลับนำ
อ๋อ ปู่ ผู้ไหนมาบอกปู่เมื่อกี้เนี่ยออกมา
ตาเซ
ปูสารใหญ่ปูตะเองตะอองนี่
ก็ออก
อืม
มีวิญญาณหลายอยู่ด้วยเนาะปู่เนาะ
บริวารเราเต็มบริวารเราเป็นคนเจ็ดศอกเด้อ
อ๋อครับ
เจ็ดศอก
เป็นคนเจ็ดศอกอยู่นี่อยู่ใต้
เรื่องของใต้นี่เนาะ
อยู่เอออยู่หมองเสากิโลนี่เป็นเมืองบาดาล
โอ้
เป็นเมืองบาดาลบริบริวารเราอยู่นี่
ครับ
เป็นเมืองบาดาลเก่า
ตอนพระอาจารย์สูบยานั่น เพิ่นเล่งพระอาจารย์ให้ฟ้าวมาจุดธูปพระอาจารย์เลยอยากสูบยามันมาใกล้นะ
อืม อ๋อ
เพราะกการนั่นมันจะ พระอาจารย์ก็เบิ่งนำกันโยมหลายก็บ่เข้ามานั่งกันโยมผู้หญิงหลาย
โอ
คือให้เขาเฮ็ดธุระให้มันแล้วไป
้
พอดีผมไปพอปู่พอดีเนาะอืมอยู่เขาพระวิหารถ้าออกงวดนี้ปู่สิเขาเขามาอีกว่าปู่
อืม
กระดอกกระดองเงินนี่ผู้จะมาอยู่
นะครับ
เพิ่นบ่แม่นสัมภเวสีเพิ่นชื่อตาจัน
ตาจันนี่ศาลตาจันนี่
เพิ่นพูดตาจันอ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นจะให้แต่ว่าเพิ่นให้พระอาจารย์มา
กัน กันเข้างวดนี่พระอาจารย์จะพาทีมลูกศิษย์มา
ครับสาธุ
มาอันนี้ให้เล่า
พญานาค
เฮาก็เฮ็ดเอากันนี่ล่ะแต่หันสิ้พาลูก
โอ
สามห้าเจ็ด
ศิษย์นำมาอีก
สามห้าเจ็ด
ตอนพระอาจารย์แพรวอุทิศให้เพิ่น
โอ้แพ้วที่ไหนสามเพื่อนไหนสามห้าเจ็ดเหรอ
ก็ได้สามห้าเจ็ดอีกอ๋อ
ตาจันให้
อย่าลืมตัดไปแล้วกัน
เลขจะอยู่ในนี่เด้อ เลขตัวนั้นก็ซ้ำมาใส่ในนี่แล้ว
ครับ
อืมมันนี่กั้นกั้นของอาจารย์เพิ่นนี่ก็
จำเลขผมเหรอเนาะ
เออก็ซ้ำเลขตัวนี้คือเก่าเพราะมันตัดเลน
ครับ ครับ
มันก็ซ้ำเจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้า
อืม ครับ
เลข
สาธุ
สองห้าเป็นเลขกั้นไปเลย
อืม
ครับ
อ่ะ
เลขผมปล่อยมาอยู่เนี่ยสิบแปดงวด
อ๋อ
เออตรงนี้จะเจริญรุ่งเรืองกันเนาะปูเนาะ
น่าจะเข้าทั้งนั้น
อืมเพิ่นจะซื้ออยู่เพิ่นจะซื้อเองดอกถึงเวลาเพิ่นก่อนเพิ่นกำลังเงินน่ะเพิ่นพร้อมแล้วแต่เพียงแค่ว่าเพิ่นหาจังหวะซื่อๆ
อืม ครับผม ครับผม ให้เก็บเนาะ ฝ่ายใช่เหรอเขาเก็บออกเนาะ
เก็บออกเนาะ
เก็บออก
มันหกทั้งหลุดด้วยกันเนาะ
ทุกเย็นปึ๊บเก็บออกเก็บออก
ครับ
ไผอุปถากเพิ่นดีด้วยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนเพิ่นจะไปเข้าฝัน
ครับ
อ๋อ
เสื้อนี่นี่ คือญคือยาตะเคียนของพระอาจารย์เฮ็ดแต่ละเทื่อ บ่ก็เลยว่าบ่ต้องไปรู้ดอกให้แต่ ไปเก็บขี้ธูปขี้เทียนว่าตอนสิกลับบ้านเพราะว่าไปเข้าฝันเด้อไปโต้ลงโจงเพิ่นไปบอกเลย
ครับเออส่วนมากคนทางไกลยังไงครับ
อืมส่วนมากเลย เพิ่นจะเบิ่งตัวนี้
ครับ ไปพึ่งบารมีปูแล้วเดี๋ยววันหลังมาไปเด้องวดลามาอีกเด้อมาโปรดลูกศิษย์เออนี่
สิเรียกชื่อปูปูจากไหนเนาะถ้าเขาเรียกชื่อปู
เอาขอเบอร์โทรบอก
อืม
เรียกชื่อปูเรียกชื่อจากไหนปู คัน
ปูหยังปูหยังครับ
หัวมันปูดังแห้งแล้วแล้วเขาสิ
บอกบ่ต้องเอาบอกต้องบอกปูกับซื้อได้
เอา
บอกบอกได้แต่อย่าอัดในนี่เนาะ
อย่าอัดอย่าอัดเออ
อ๋อ
<laughs> เขาสิเห็น
เออ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้ปูมาจากเขาพระวิหารมา
ครับมาจากพระวิหารครับ
ครับมาเพราะว่าเกษตรไปบอกใช่ไหม
ครับไปตาม
ไปตามให้มาที่นี่
อืม ไปนิมนต์พระปู่มา
ปูมาที่นี่
ปู่ถึงก็เลยมาอย่างนั้นปู่ไม่เคยมาสักทีปู่จึงอยากมา
อืม มาถึงที่ ครับ
ครับ
ก่อนขออนุญาตด้วยไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าปู่เนาะก็อาจจะถ่ายฟังเสียงเอา
ครับเพราะว่า ฟังเสียงเอาครับ
ครับ อาจจะคุณผู้ชมนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าปู่นะครับอ่ะตัวเลขก็มีประมาณนี้
ตัวเลขก็จะแปดเจ็ดสามเจ็ดสองและนิตาจันให้สามห้าเจ็ดครับ
อ่ะ อ่าอ่ะโอเคเลขประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้ครับโอเคครับ
อ่ะขอบคุณจารุมากครับ